พี่ชมด้วย
ไอทิศ
ผมโดนสมิงไล่มาครับ
ฮะ
ขึ้นห้างนะครับ
สมิง
สมิงไล่มาครับ
ขึ้นมา
ลงมา ฮะ
จะลงมาทำไม
ลงมา
ทุกคนผมไม่ได้เอาอันนี้มานะเตรียมมันเยอะมากมันแปลงกายมาเป็นไอทิศนะ แต่ ผมว่าไม่ได้อยู่ตัวเดียวแล้วทุกคน มีพวกอยู่ใช่ไหมเอาพวกออกมาให้ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ทุกคนครับวันนี้ผมจะกลับไปที่ห้างห้างหนึ่งนะที่อยู่ในป่าลึก ก็คือไม่ใช่ห้างที่ผมกับพวกพี่แฝดมาสร้างไว้นะห้างที่ผมเนี่ยเคยเจอในป่า อยู่ค่อนข้างลึกนะวันนี้ผมจะ กลับเข้าไปดูนะเพราะว่า ผมเนี่ยได้ยินแว่วๆมาว่า มีอะไรบางอย่างเนี่ยผ่านไปผ่านมาอยู่ตรงนั้นเป็นประจำนะวันนี้ผมก็เลยอยากจะลองมาพิสูจน์ดูว่าผมจะเจออย่างที่เขาเล่ากันต่อๆมาหรือเปล่านะ ก็ ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็วันเนี้ยผมจะไปพิสูจน์หาความจริงถ้า เจอก็ดีถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็จะขอเดินทางไปแล้วนะทุกคนก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็ดูคลิปผมก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ผม ขอพี่ๆก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็ พี่ๆทุกคน ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อ support ผมให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคนไปเดินทางกันไปที่ห้างนั้นกันดีกว่าไปทุกคน มาทุกคน ตอนนี้ผมก็ เดินทางมาได้อีกพักใหญ่แล้วนะก็ยัง ไม่เห็นหรือยังไม่ถึง หรือเปล่าผมก็คิดว่าคงยังไม่ถึงนะ เพราะว่าผมเนี่ย ก็พยายามหาดูตลอดนะว่า ห้างที่ผมเคยเจอเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนนะทุกคน นี่นะทุกคน โอ้บรรยากาศรอบๆผมตอนนี้ก็คือแบบ ร้อนมากนะทุกคนตอนนี้ ถ้าผมออกไปข้างนอกเนี่ย เดินแบบที่โล่งๆคงจะเหนื่อยน่าดูเลยนะตอนเนี้ยผมพยายามเดินหาที่มันร่มที่สุดนะเพื่อให้ร่างกายผมเนี่ย ไม่เหนื่อยเกินไปถ้าผมโดนแดดเนี่ยผมจะเหนื่อยง่ายเลยนะ ก็พยายามหาที่มัน ร่มๆนะทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะรกหน่อยนะตรงนี้ เฮ้ย ทุกคน เหมือนรู้สึกว่าจะใกล้ถึงแล้วนะตอนนี้ นี่นะบรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็ เงียบสงบแล้วนะ ตอนนี้ไม่มีเสียงแบบ ที่มันดังเกินไปเลยนะมีแต่เสียงแค่ เสียงจักจั่นหรือเปล่านะที่ร้องเนี่ย เสียงน้ำก็ ไม่ค่อยได้ยินแล้วนะทุกคน โอ้ทุกคน เจอไหม กิ้งกือนะ ตั้งแต่ผมเดินเนี่ยผมเจอบ่อยมากเลยแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะ ก็ให้มันเดิน ไปตามธรรมชาติของมันนะทุกคน ส่วนผมก็ จะไปที่ ที่ของผมนะทุกคน ไป นี่ตอนนี้ผมเข้ามาใน ดงป่าไผ่แล้วนะทุกคน ก็คาดว่า คงอีกไม่ไกลเท่าไหร่ ก็คงถึงนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะทุกคน ไม่แน่ผม อาจไปถึงผมจะขึ้นบนห้างเลยนะ แล้วก็ ก่อไฟข้างล่างไว้ เพื่อความปลอดภัยนะทุกคน วันนี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ย เดินทางไปอีกนะ ดูดิทุกคน ป่าบริเวณรอบๆผมตอนเนี้ย รกขึ้นมากเลยนะ ครั้งที่แล้วที่ผมมายังไม่รกขนาดนี้เลยนะ ตอนเนี้ยรกมากเลยทุกคน ผมจะได้ยินเสียงอะไร มันมี การกระโดดหรือเปล่าทุกคน ผมพูดก็พร้อมมือนะทุกคน เผลอไม่ได้นะทุกคนเข้าไม่ในป่าเนี่ย เกิดเผลอเนี่ย โดนมันเล่นงานแน่ทุกคน เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่ทุกคน ผมว่าอีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าเหมือนผมจะได้ยินเสียงน้ำนะทุกคน นี่ทุกคน มาถึงจุดตรงนี้แล้ว นี่ทุกคน รกมาก ถึงแล้วนะทุกคน ถึงแล้วด้วย ตอนนี้ เหมือนถึงห้างแล้วนะนี่ ผมไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ เพราะว่า ทุกคนเจอไหม บันไดรอบๆห้างตอนเนี้ย เหมือนหักไปแล้วนะ ไม่เป็นไรทุกคน ผมจะขออยู่ตรงนี้ก็ได้นะบนหินเนี้ยแต่ไม่ขึ้นห้าง มันก็ไม่สามารถขึ้นไปได้แล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจกัน ไปทุกคน เดี๋ยวผมขอหา ทางขึ้นก่อนนะทุกคนอันดับแรกว่าขึ้นทางไหนนะ เพราะผมก็ไม่เคยขึ้น ห้างนี้มาก่อน หรือไม่ผมอาจจะต้องปีนนะทุกคน ปีนทางแรกนี่ขึ้นไป จะก่อไฟได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ ยังไม่ แน่ใจนะ ไป งั้นเดี๋ยวผมขอปีนขึ้นไปก่อนนะทุกคน ขอตั้งกล้อง แข็งแรงอยู่ทุกคน ขาพลิกนะทุกคนทุกคนเดี๋ยวขอสำรวจดูก่อนนะ ถ้าผ่านก็ ขึ้นไปนั่ง ถ้าไม่ผ่านก็จะนั่งอยู่บนหินนี้ก็ก่อไฟนะทุกคน ทุกคน ก็ถือว่า ยังพอนั่งได้นะ มาเดี๋ยว ไว้ บนห้างแล้วเราค่อยมานี้กันดีกว่านะทุกคนไป นี่ทุกคนผมลงมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะขอปีนขึ้นไปก่อน ไว้อยู่ข้างบนแล้วเราค่อย ถ่ายกันอีกทีตอนนี้ขอตัว ปีนห้างก่อนถ้ามัวถ่ายไปด้วยปีนไปด้วยเนี่ย คงจะ ไม่ได้นะทุกคนตกแน่ไปทุกคน อยู่ข้างบนครับ มาทุกคนตอนนี้ผมก็ปีนขึ้นมาข้างบนแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอทำการก่อไฟดูนะ ว่าจะก่อติดหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าผมเอาของขึ้นมาด้วยนี่คงจะ ไม่ถึงนะเดี๋ยวผมจะลองหากิ่งไม้พวกนี้ แห้งๆแล้วก็เศษใบไม้นะ ที่มันแห้งๆอยู่ก็ลองก่อใต้ห้างนี้ดู ก็ต้องทำแนวกั้นไว้ด้วยนะ ไม่ใหญ่เกินไปนะทุกคนเอาแค่ให้มันพอ มีควันแล้วก็ไล่ยุงออกไปนะทุกคน ก็ จะขอใช้เศษพวกนี้นะเพราะว่ากิ่งไม้ไผ่เนี่ย ผมคงเอาขึ้นมาไม่ได้นะ มาทุกคนเดี๋ยวเริ่มก่อไฟกันก่อนเลยมา ทุกคนตอนนี้ผมก็ ทำการก่อไฟแล้วนะเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยผมไป เหลือบเห็นกิ่งไม้ไผ่ที่มันแห้งอยู่บริเวณเนี่ยนะผมก็เลยหักมานี่เลยนะทุกคนเจอ ตอนนี้ก็รอให้มันติดนะเดี๋ยวผมจะขอขึ้นไป นั่งรอบนห้างนี้เพราะว่าห้างเนี่ยก็นั่งได้แล้วนะทุกคน มันก็ยังพอนั่งได้ไม่ใช่ว่านั่งได้นะทุกคนพอนั่งได้ทุกคน เดี๋ยวเรามา นั่งซุ่มรอดักมันนะว่ามันจะออกมาหรือเปล่า ส่วนเรื่องไฟก็ พอให้มันมีควันไล่ยุงได้ก็พอนะทุกคนไป สักครู่นะทุกคนผมขอตัดกิ่งไม้นี้ออกไปก่อนมัน เกะกะนะ ดีขึ้นเยอะนะเดินคงสะดวกขึ้นกว่าเดิม ไฟก็ติดแล้วนะนี่ ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อน ทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมา ข้างบนนี้ละ เดี๋ยวผมขอ อย่าให้มันดูแบบสะอาดสะอ้านนิดหน่อยนะ ที่เราจะนั่งเนี่ยต้องให้มันสะอาด เดี๋ยวผมจะขอนั่งรอมันตรงนี้แหละนะทุกคน พยายามแอบซุ่มดูนะ ว่ามัน จะออกมาตอนไหนนะไปทุกคนไว้ให้มันออกมาก่อนดีกว่านะทุกคนแล้วก็จะถ่ายถ้ามันไม่ออกมาก็ค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ผมขอเซฟพลังงานแบตเตอรี่ไว้ก่อนนะทุกคน ไป ช่วงระหว่างที่ผมนั่งพักไปเนี่ย ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคน ร้องออกมาเลยนะผมก็พยายามหาดูรอบๆเนี่ย ผมพยายามหาดูรอบๆนะ
พี่ช่วยผมด้วย
เฮ้ย
พี่ช่วยผมด้วย
ไอทิศ
ผมโดนสมิงไล่มาครับขอขึ้นห้างนะครับ
ฮะ สมิง
สมิงไล่มาครับขอขึ้นห้างหน่อย
ขึ้นห้าง เองเองเป็นสมิงหรือเปล่า
ขอขึ้นห้างหน่อย ผมโดนสมิงไล่มาแล้วพี่เร็ว
มีที่ไหน ว่าทุกคนผมว่าไอ้ทิศนี่แหละเป็นสมิง
เร็วพี่เร็ว
มึงเป็นสมิงใช่ไหม มึงบอกกูมา
เร็วพี่ผมนี่มันมาแล้วเนี่ยขอขึ้นห้างหน่อย
ถ้ามึงหนีสมิงมามึงไม่จำเป็นต้องมาขอขึ้นห้างมึงก็ขึ้นมาได้เลย กูไม่อนุญาตให้มึงขึ้นมา เริ่มออกหลายแล้วทุกคน
อ๋อ มึงทำอะไร
มึง ออกจากนี้ไป
มึงจะลงมาไหม
มึงอยากแดกกูมึงก็ขึ้นมา
ลงมา ฮะ
จะลงมาทำไม
ลงมา
ทุกคนผมไม่ได้เอาอันนี้มานะ ผมไปหาซื้อแล้วนะแต่ผมซื้อไม่ทันจริงๆพวก ประทัดลูกบอลนะที่ร้านค้าก็หมดนะ
มากูกินลงมา
จะกินอะไรวะ
ลงมา ลงมา
มันไม่กล้าขึ้นมานะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยก่อไฟไว้กองหนึ่งนะ มันก็คงเจอกองไฟนะมันเลยไม่กล้าขึ้นมา ไว้โอกาสมึงออกจากที่นี่ไป
ลงมาลงมา
มึง ไอ้สมิง ไอ้สมิงไอ้สมิงชั่วมึงออกไปเลย
กูไม่ไป กูจะกินมึง
มึงแปลงกายมาหลอกกูไม่ได้หรอก มึงจะกินกูมึงขึ้นมา ข้างบนเนี่ย มึงกล้าขึ้นมึงก็ขึ้นมาดูดิ กูจะเอาไฟยัดปากใส่มึงเนี่ย จะไปไหน จะไปไหนไอ้สมิงชั่วไอ้สมิงกระจอก มึงหนีไม่พ้นหรอก มึงไม่ต้องมาหลอกรอให้กูลงไปหรอก ทุกคนดูมันนะ เล่ห์เหลี่ยมมันเยอะมากมันแปลงกายมาเป็นไอทิศนะ แต่ ผมว่าไม่ได้อยู่ตัวเดียวแล้วทุกคน มึงมีพวกอยู่ใช่ไหมเอาพวกออกมาให้หมดเลย
กินมึงเลย
ทุกคนบริเวณรอบห้างเนี่ยผมได้ยินเสียงมันมา เหมือนหลายตัวแล้วนะแต่ผมยังไม่เจอตัวผมได้ยินแค่เสียง เฮ้ยมึงออกมาให้หมดเลยมึงไม่ต้องทำแค่เสียงหรอกไอ้สมิงชั่ว ไอ้สมิงกระจอก
ลงมา จะกินไส้มึง
ทุกคน
มา ลงมา
เมื่อสักครู่เนี่ยมันยังแบบว่า
จะกินไส้มึงลงมา
ยัง อ่อนแอพอเสียงพวกมันมาเยอะขึ้นมันเริ่มแบบ ก้าวร้าวขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ยเสียงมาเยอะมาก เฮ้ย
ลงมา มา
พวกมึงอยู่ไหนมึงเอาเรียกพวกมึงออกมาให้หมด สมิงชั่ว
ลงมาจะกินไส้มึง
อยากกินมึงก็ขึ้นมาดิ ดูดูมันดูมัน มึงจะไปหาอะไรตรงนั้นตรงนั้นไม่มีอะไรหรอก พวกอยู่ไหนมึงเอาพวกมาให้หมด มีแค่เสียงเหรอวะพวกมึงอ่ะ
กินไส้มึงลงมา
กูนี่แหละจะลงไปเอาไส้มึงขึ้นมากินน่ะ
ลงมา มา
มันขึ้นมาไม่ได้หรอกไอ้สมิงชั่ว
มา
ตามมันเลือกมานะทุกคน
มา เร็ว
เดี๋ยวผมหาอะไรสักอย่างเฟี้ยงใส่มันดีกว่ามั้งทุกคน
เร็ว
ไม่ได้นะทุกคน
เร็ว
มีแค่เฮ้ยออกมาดิออกมาให้หมดเลย
เร็ว
จะแปลงกายมาเป็นใครมึงก็ออกมา ทุกคน จู่ๆต้นไม้ก็
มา
มันเขย่าขึ้นมาเลยนะ
มาเร็วจะกินไส้มึง
กูให้โอกาสมึงนะให้มึงรีบออกไปจากที่นี้ไม่อย่างนั้น กูจะเอาไฟที่กูก่อไว้เนี่ยเฟี้ยงใส่พวกมึงนะ มึงจะไปไม่ไป
ไป
ไม่ไปใช่ไหม ได้ กูให้โอกาสมึงอีกรอบมึงจะไปไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปใช่ไหม
จะกินไส้มึง
ได้ ทุกคนเดี๋ยวผมลงไปเอา
เร็ว
ไฟที่ผมก่อไว้เนี่ยเฟี้ยงใส่ตัวมันนะ ผมจะลงมาอยู่ข้างล่างด้วย ผมขอวางกล้อง เพราะผมเดินเนี่ยคงจะ ลำบากนะถือกล้องไปด้วยเดินลงมาด้วยเนี่ย อุ๊ย อย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ย จะเอาไฟเนี่ยนะ เฮ้ย
ไป
มึงลงไปมึงไม่อยากโดนไฟเผา
ไป ลงมา ให้กูกินไส้ดิ
ทุกคนผมไม่อยากจะให้ดูเลยนะช่วงที่ผมเฟี้ยงลงไปเนี่ยผมกลัวมันจะโดนรุนแรงเกินไป แต่ถ้ามัน เกินที่ผมพูดไปแล้วผมก็ต้องทำนะแต่ผมจะไม่ขอถ่าย มึงจะลงไปไม่ลง
ไปลง
ทุกคน ผมต้องขอหยุดถ่ายก่อนนะ เออ
อ้า
จะไปไม่ไปวะ
อ้า
คนผมโยนเขาใส่น้ำเลยนะมันหนีบแล้วนะทุกคนเจอไหม ผมว่าพวกมันเจอพวกมันก็คงหนีไปนะทุกคน หายไปแล้วทุกคน ผมก็พยายามหาดูรอบใต้ห้างนี่นะ ทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปและเดินทางกลับก่อนดีกว่าผมว่าที่นี่คงไม่ปลอดภัยละไปทุกคนไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ